สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกร ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์นั่นเองนะคะก็ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์ค่ะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับค่ะชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ และยินดีต้อนรับชาวส่องที่มาส่องชาวมังกรเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกร คุณเจออะไรมาบ้าง ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่เดอะซันนะคะ ไพ่คิงถือถ้วยค่ะ ไพ่คิงถือไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่ Judgment ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะคุยกับชาววัน อาทิตย์นะคะ มีชาวธาตุน้ำค่ะ กรกฎมีนพิจิก มีชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูด้วยนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา หรืออาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรบางคน มีคนเก่าๆวนเวียนกลับเข้ามานะคะ เอ่อ อาจจะเป็นคนรักเก่าเพื่อนเก่า นะคะ รุ่นพี่รุ่นน้อง โรงเรียนเก่าแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ มีการกลับมา พูดคุยสื่อสารนะคะ อืม กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือ เอ่อ มากกว่านั้นนะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรอาจจะได้พบได้เจอกับใครสักคนหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าคุ้นเคย รู้สึกว่าเหมือน รู้จักกันมาตั้งนานแล้ว สนิทสนมกันเร็วนะคะ อืม คุณอาจจะ มีความคิดที่ว่า เอ๊ะ คนคนนี้อาจจะเป็นคู่ของเราจากในอดีตชาติ ที่วนกลับมาเจอกันอีก แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เนาะ มันเป็นความรู้สึกนะคะที่คุณรู้สึกนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะ ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะ สามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยค่ะ แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณนะคะ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากค่ะ เพราะว่าเป็นแค่ดวงโดยรวมเท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ กับชาวราศีมังกรลัคนามังกร ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่แปดดาบนะคะ ไพ่เด็กถือถ้วยค่ะ ไพ่เดอะฟูลค่ะ และเป็นไพ่เด็กถือไม้เท้า ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไม่มองว่าจะมี จะมีคนใหม่ๆเข้ามาอีกนะคะ นอกเหนือจากคนที่เข้ามาตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมาแล้วนะคะ คนที่มีคนคุยอยู่ ชาวมังกรที่คุยกันอยู่นะคะ ก็มองว่าในเดือนนี้ก็ยังพูดคุยการสนิทสนมกันมากขึ้นแต่นะคะ ชาวมังกรเองก็อาจจะยังปิดใจนะคะ อาจจะยังไม่ได้เปิดใจมากมายขนาดนั้น ตัวคุณค่อนข้างที่จะมีกำแพงที่สูงมากพอสมควร มีความกลัว มีความระแวง มีความไม่มั่นใจนะคะ ที่จะเปิดใจแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าความคิดและความรู้สึกของชาวราศีมังกรลัคนามังกรกับคนที่คุณคิดถึงนะคะ ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครอยู่ในสถานะไหน ขอให้มีคนที่คิดถึง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคุณและเขาคิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวมังกรก่อนนะคะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้นนะคะ มาดูกัน ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่หนึ่งไม้เท้าค่ะ ไพ่ควีนถือไม้เท้านะคะ ไพ่เก้าถ้วยค่ะ และเป็นไพ่แปดถ้วยนะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนี้ เอ่อ คุณอยากทำความรู้จักกับคนคนนี้ให้มากขึ้น เพื่อที่ว่าในอนาคตนะคะ ว่าเราเราจะได้รู้ว่าค่ะว่าเรากับเขาเนี่ยเข้ากันได้ไหมนะคะ เติมเต็มให้กันได้ไหมนะคะ ตรงสเปคกันมากสักเท่าไหร่นะคะ หรือสามารถที่จะลดอีโก้ปรับตัวให้กันได้หรือไม่นะคะ ตัวคุณก็อยากที่จะทำความรู้จักกับเขาเหมือนกันนะ แต่เพียงแต่ว่าตัวคุณไม่ได้กระโตกกระตากกันนึกออกปะ ไม่ได้ที่จะแบบ โผงผีผลามรีบร้อนอะไรนะคะ เพียงแต่ตัวคุณน่ะคิดอยู่ในใจแหละว่า เอ้ย ลองคุยก็ดีเหมือนกัน นะคะ ลอง เริ่มต้นดูซิ มันอาจจะดีก็ได้นะคะ เพราะว่าคุณก็มองว่าคนคนนี้ก็เป็นคนที่แบบใช้ได้ ดูภายนอกก็ใช้ได้ นะคะ อืม เนาะ แล้วก็ตามหน้าไพ่ก็มองว่า เอ่อ คุณก็ ยัง ถึงแม้คุณจะมีความกลัวอยู่บ้างอะค่ะ แต่คุณก็ไม่ได้เสียมารยาทขนาดนั้นที่จะแบบ ไม่คุยเลยนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนคนนั้นค่ะ คนที่ชาวราศีมังกรลัคนามังกรคิดถึงนะคะ คนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ มาดูกัน ไพ่ใบแรกค่ะ ได้เป็นไพ่สองดาบ Lover ค่ะ ไพ่เจ็ดไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่ Empress ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ คนที่คุณคิดถึงนึกถึงนะคะ อาจจะเป็นชาว ธาตุน้ำค่ะ กรกฎมีนพิจิก ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ มีชาวราศี มิถุนลัคนามิถุนค่ะ มีชาววันศุกร์ด้วยนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น คนคนนี้คิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ เขาสัมผัสได้นะ ถึงกำแพงที่ที่คุณตั้งไว้อะถึงกำแพงที่คุณมีเขาสัมผัสได้เหมือนกัน แต่เขาก็ยังอยาก พยายามนะคะ ที่จะเอาชนะใจคุณ อยากพยายามนะคะ ที่จะทลายกำแพงนี้ลง นะคะ แต่ตัวเขาก็สองจิตสองใจเนาะ เพราะว่า เขาคงคิดว่าคุณ คุณไม่น่าจะมองเขาอะ อืม หรือคุณน่าจะมีความชอบที่อาจจะไม่ใช่เขาก็ได้นะคะ คือเหมือนกับใจหนึ่งก็อยากจะสู้ต่อ อีกใจหนึ่งก็ ก็ ไม่มั่นใจ อืม นะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันนะคะ ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็นไวเวอร์ซ่าได้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่สี่ถ้วยนะคะ สามเหรียญ World ค่ะ และเป็นไพ่ Temperance ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ มองว่าน่าจะเปิดใจคุยแหละ นะคะ น่าจะมีการเปิดใจให้โอกาส ที่จะพูดคุย นะคะ ที่จะทำความรู้จักกัน นะคะ อืม ก็ถือว่าโอเคนะ ถึงแม้ว่าเอ่อจะเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนกันไปก่อน แต่ก็ถือว่า เป็นการเปิดโอกาสที่ดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกร ขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่หนึ่งถ้วย ไพ่อัศวินถือดาบค่ะ ไพ่อัศวินถือไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่ควีนถือเหรียญ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ในส่วนของคำแนะนำไพ่บอกว่าจงให้โอกาสตัวเองเนาะ เพราะคนเรา เปิดใจที่จะคุยกับคนใหม่ๆ ที่เขาเข้ามานะคะ มันไม่ใช่การจบลงโดยการเป็นคนรักเสมอไป เราเปิดใจพูดคุยเพื่อที่จะทำความรู้จักกับคนใหม่ๆ เปิดโลกใหม่ เปิดทัศนคติใหม่ เรียนรู้เพิ่มประสบการณ์ให้กับตัวเอง ถึงแม้ว่าจะบทสรุปแล้วจะไม่ใช่คนรักในปลายทางนะคะ แต่ระหว่างทางอย่างน้อยเราได้มิตรภาพดีๆ อย่างน้อยเราได้รู้จักคน อย่างน้อยเราเราได้ เอ่อ เขาเรียกว่าเพื่อนใหม่แบบนี้ก็ดีนะคะ คิดเท่านี้นะคะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ ในการพูดคุยหรือทำความรู้จักกัน ใจเย็นๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวมังกรเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ